สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูการ upgrade SSD นะครับของโน้ตบุ๊ก Acer ในรุ่นอะไรนั้นไปชมกันเลยครับ นะครับวันนี้เรามาอยู่กันกับโน้ตบุ๊ก Acer นะครับ aspire สี่เจ็ดห้าศูนย์ จี นะครับตัวนี้ สี่เจ็ดห้าศูนย์ จี นะครับ ตัวนี้สเปคเบื้องต้นก็เป็น ไอ ห้า นะครับ เป็น แรม สี่ กิก จอ สี่ นิ้ว มี NVIDIA การ์ดจอแยกด้วยนะครับ หนึ่ง กิก โอเค เราไปดูกันเลยนะครับ วิธีการจะถอดฝาเพื่อ upgrade SSD นะครับนะครับ ขั้นตอนแรกแล้วก็คว่ำเครื่องก่อนเลยนะครับ แล้วเราก็ดูว่าช่องมันควรจะอยู่ตรงไหนนะครับ ตรงนี้ เขาจะมีช่องมาให้ด้วยนะครับ มีน็อตสามตัวก็คือบริเวณตรงนี้ นี้ นี้เราก็จัดการถอด แล้วก็ค่อยๆแงะขึ้นนะครับ อ่า เรียบร้อย เจอฮาร์ดดิสก์แล้ว ฮาร์ดดิสก์มีน็อตยึดอีกหนึ่งตัวนะครับ ถอดได้เลย แล้วก็เลื่อน ยกขึ้น นะครับ เรียบร้อย ในคลิปนี้นะครับเราจะทำการใส่ เอ ส เอส ดี นะครับ ก็คือ จะใช้ของยี่ห้อ Hikvision นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิก โอเค เราก็จะทำการถอด ฮาร์ดดิสก์ตัวเก่าออก จะมีน็อตอยู่ สองตัวนะครับ ที่เพจมัน ก็จัดการครับ อ่า อย่าลืมสังเกตนะครับว่ามันอยู่ด้านไหน เราจะได้ใส่ เอส เอส ดี ถูกทางนะครับ อ่า มาแล้วนะครับ ใส่ด้านเดียวกัน แล้วก็จัดการยึดน็อต เข้าคืน นะครับ อ่ะ เราก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำเครื่องไปลงโปรแกรมติดตั้งใช้งาน แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะครับ ว่าเครื่องจะทำเวลา ในการเข้าใช้งานถึงเดสก์ท็อปกี่วินาที นะครับ หลังจากเราใส่ เอส เอส ดี ลง Windows ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเปิดเครื่องกันดูนะครับ ว่าเครื่องใช้เวลากี่วิในการเข้าถึงเดสก์ท็อป กดเลย อ่า นะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก วินะครับ เมื่อกี้ พร้อมใช้งานแล้วเรียบร้อย โอเคครับ ก็ส่งงานได้ อ่า นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับใครที่คิดว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ